สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะฮะตอสก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูนะครับว่าตอสเนี่ยขับรถ รถยนต์ได้ยังไงนะครับมีคนถามมาเยอะแล้วก็เคยทำคอนเทนต์ตอบแล้วแต่วันนี้ก็จะกลับมาทำใหม่นะครับเพื่อที่จะให้ทุกคนนะครับที่สงสัยนะครับได้รู้ว่าขับรถได้ยังไงไปดูกันครับ โอเคนะตอนนี้ตอสก็มาอยู่ในรถแล้วนะครับมาอยู่ตรงฝั่งคนขับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะมาให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าเฮ้ยคนที่เขาไม่มีขาเนี่ยเขาขับรถได้ยังไงนะครับความจริงมันก็ไม่ได้ยากแต่มันก็ไม่ได้ง่ายนะทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับก็จะมีเหล็กสองชิ้นครับประมาณนี้นะ ครับเหล็กทั้งสองตัวนี้นะครับก็ทำหน้าที่ต่างกันนะครับเนาะส่วนเหล็กตัวแรกนะครับเหล็กตัวนี้เนาะก็จะทำหน้าที่เป็นตัวเบรกนะครับก็คือตัวนี้เราก็จะยึดกับตัวแป้นเบรกนะครับส่วนอีกตัวนึงตัวนี้นะครับก็จะยึดกับ แป้นคันเร่งนะครับเนาะถามว่าสองตัวนี้ตัวไหนที่จะต้องใช้กำลังมือนะครับกดเยอะที่สุดก็คือตัวเป็นตัวที่เป็นเบรกเนาะเพราะว่าเบรกมันจะค่อนข้างที่จะแข็งนะครับส่วนตัวคันเร่งก็จะอ่อนๆเลยนะครับไม่ต้องใช้น้ำหนักมือเยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับเวลาที่ตอสขับ เวลาที่ตอสขับเนี่ยทำยังไงนะครับมันมัน มันต้องใช้มือกดนะฮะแรงไหมนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ เวลาที่ตอสขับนะครับตอสก็จะเลื่อนเก้าอี้นะครับมาให้ใกล้ที่สุดนะครับก็คือให้มือเรานะถึง นะครับให้มันใกล้ที่สุดละนะโดยที่เราไม่ต้องเอื้อมมือไปนะครับนะก็วางประมาณนี้ครับ ก็วางประมาณนี้เนาะนะครับเวลาไปเนี่ยเวลาขับเนาะก็ขับรถมือเดียวครับโดยมือซ้ายก็จะ ควงพวงมาลัยส่วนมือขวาก็ควบคุมคันเร่งแล้วก็เบรกนะครับนะฮะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆว่าตอสวางมือแบบไหนนะครับ การวางมือของตอสก็จะประมาณนี้นะครับ มือด้านขวาของตอสจะมีแค่สามนิ้วเนาะนะครับก็เวลาวางก็จะวางประมาณนี้นะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นคันเร่งใช่ไหมนะครับก็กดแบบนี้นะครับเนาะ ส่วนนิ้วโป้งนะครับก็จะเป็นตัวกด เบรกนะครับผม มาถึงตอนนี้แล้วนะครับก็จะมีคนสงสัยนะตั้งคำถามในใจนะครับว่าเฮ้ยคนพิการขับรถน่ะถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่านะครับนะตอบตามตรงเลยว่าถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนนะครับผมเองมีใบขับขี่นะครับแล้วก็ในเรื่องของอุปกรณ์นะครับก็มีใบรับรองวิศวกรเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณสำหรับคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับเรายังไงก็อย่าลืมกดติดตาม TikTok ต่อต่อไว้ด้วยนะครับอ่ะมาถึงตอนนี้แล้วนะครับใครที่มีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการขับรถของผู้พิการนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวต่อจะกลับมาตอบนะครับนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ ดูถึงตอนนี้ครับ สวัสดีครับ